สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะมาเก็บดอกกระเจียวอีกแล้ว นี่ตามไปหน่อย
มีไหมครับไหน ไหนครับดอกกระเจียว
ตรงนี้นั่นไงนั่นไงนั่นไงแอบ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 อยู่แอบอยู่
อ๋อตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ดอกกระเจียวน้องเล็บเก็บไหมครับ ใช่น้องเล็บเก็บก่อนนะคะ นี่ครับ นี่ค่ะ เก็บแล้วก็ต้องเอา แล้วก็อาจจะเอามีดนะคะ มาตัดนะคะ ไหนครับดูหน่อยครับ โอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ
ลองไปดูไปนะคะ
ที่ไปเลย
ตรงนี้รก
เนาะยังไม่ได้เสียงาน ยังไม่มีเวลาเลยน้องเล็บโอ้โหเล็บไปนี่เล็บไป
ตรงนี้นี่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 
อ๋อคือขึ้นไหวเลย
นี่นะคะ จะแก่เลยนะครับ ตรงนี้
เนาะแก้วไอ้คือเนี่ย เมื่อเช้าคือเห็นหลายๆอยู่
ตรงนี้ด้วยนี่ ตรงนี้นี่นี่นี่
มันแอบนะ แอบเนียนมาก
แม่ก็ไปเก็บข้างหลัง
แอบเนียนมากเลย
ตรงนี้อีกนี่
นี่อีกนี่
มีเยอะนะคะวันนี้สี่ห้าดอกเลย
ที่เลย
นี่
ตัวนั้นเอง
ตรงนี้ก็ใกล้จะแก่แล้วเลย
ก็ยังแสบอยู่ตัวนั้นไม่ได้บ่
หมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว
ตัวนั้นไม่ได้บ่น้องเนบบ่
นี่นะไปเบิ้ง
น้องเนบสลับไปเบิ่ง
ไปดู
น้องเนบไปดูครับ
ทางนู้นนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้นะคะใกล้ๆประมาณ แม่ได้แม่ได้แม่ได้ นี่ครับ ตรงนี้ก็มีหญ้าหนามด้วย มีดอกเดียวนะคะใกล้แก่แล้วด้วย
นั่นบอก
อืมคือละแก่ละ
มันฮักอ้อเลย
เออน่ะคือละแก่แล้วนะ
เนาะมันเผลอแกก็กินได้อยู่
อืม ยังมีแก่ยังมีขอยแก่ นี่นะคะอยู่ตรงนี้
ดอกใหญ่แต่ พี่น่ะ
โอ้ ดอกสูงสวย
สมบูรณ์
นี่นะครับอืม นี่นะครับ เมฆสวยมากพระอาทิตย์อยู่หลังเมฆนะครับนั่น เมฆอะไรไม่รู้น้องได้จำชื่อมันไม่ได้มันใหญ่นะครับมันบัง มีร่องเล็กๆเอง แต่ความจริงมันไม่เล็กนะครับนี่นะครับ ท้องฟ้าบรรยากาศวันนี้ เราตามแม่ไปนะคะแม่เรียกแล้ว ทุ่งนา นี่นะครับ แบบนี้เลยได้ยินเสียงเขียดไหมครับ เสียงเขียดร้องแอบแอบแอบ
นี่นี่เดวี่นี่
เอาเอา ลักอ้อบ่
นี่นี่นี่
เรามาดูเนี่ยนะคะแม่เจออีกแล้ว
นอนน้อยเดี๋ยวได้ มันเยอะอ้อนี่เห็นมั้ย โอ้
อ๋อ
โอ้
แอบนะครับยังไม่เกิดเลยเกิดแล้ว
สิเลยนี่นะ
นี่เห็นไหม
เมียมือหนึ่งแล้วเนาะ
ตรงนี้นะคะรอให้มันออกมาจากฝักก่อน
อ่ะ แอ๊กแอ๊ก
ต้นมอน ไม่มี อะไรเลย มีอยู่นิดเดียว พรุ่งนี้เราจะ กินนั่นนะคะทานนั่นให้ดู กินส้ม มะเม่า ภาษาไทยก็มะเม่า นี่ครับ ประมาณ ทางนู้นก็จะเป็นป่านะครับ ครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เล
ทุ่งนาน้องเดฟ
ย ทุ่งนาน้องเดฟ
ไปดูยังดู
ประมาณนี้เลยสวยมากนะคะอยากให้ป้าป้า เอฟ ซี มาสัมผัสดูจัง มันก็จะสวยบรรยากาศสวยมาก มีเมฆมีพระอาทิตย์กำลังตกดิน ท้องฟ้า ฮะ มีทุ่งนา มีต้นไม้มีอะไรมีครบทุกอย่างนะคะ บรรยากาศหลังเขา
นี่นะคะแม่ยายก็จะกรีดยางนะคะเจ้าถุงเงินก็ตามมาด้วยนะคะ ถุงเงิน โอ้โห จะตามแม่ผู้ใหญ่ไปทุกที่เลยนะคะ แม่ผู้ใหญ่ก็จะไปกรีดยาง นะคะเจ้าถุงเงินนะคะตามติดๆเลยนะคะ เจ้าถุงเงิน ไปไหนก็จะไปด้วยนะคะถุงเงินนะคะ ต้องกรีดยางนะคะ ยางก็โอ้โหไม่ได้คว่ำน้ำไว้เลยนะคะ ก็จะคว่ำ แล้วก็กรีดเลยนะคะนี่นะคะ ถุงเงิน นะคะก็จะคว่ำนี่ อืมเจ้าถุงเงินเอ้ย มาด้วยนะเจ้าเนี่ย
ครับก็มาถึงสวนแล้วตรงนั้นก็ ถึงเรียกฝอยก็ซนนะคะซนซนซน หืม หืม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 
นั่นนะเจ้าเงินก็มาแล้ว
หืมตรงนั้นน่าเดียว
นั่นนั่นนะ <laughs> มันจะ
แม่ อันนี้แม่ไปจีดอย่างนะฮิเอามันเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
มีเหตุมันก็ไป
นี่นะคะถุงเงินก็ไปกับแม่ด้วยนะคะแม่มากรีดยาง
อืมจะมีออกมาหนึ่งอย่าง เริ่มแล้ว
เริ่มออกแล้วนะคะน้ำยาง
มันจะมืดแล้วได้ไหม
เรามาดูยางไหลกันนะคะ เอาแม่
ฮะ
มีตรงมีตรงมีตรง
พี่ตรงกับมือแตะร้องเฮาแล้วเหรอ
เอามือแตะละเอามือแตะลองเอาละ
เริ่มตัวนี้
นี่ครับไหลมาแล้ว เรามาดูแม่กันนะคะถุงเงินก็มาด้วย นี่นะคะแม่ก็จะจกยางนะคะ เอายางออกก่อน
เพื่อ
เพื่อให้แบบว่ายางมันจะได้ไม่ล้นนะคะ ตอนเช้าค่อยเอาเข้าทีหลัง
เดี๋ยวมันกดแล้วก็ให้
ครับ
ทั้งที
นี่ครับถุงเงินก็มาด้วยนะคะ ถุงเงินถุงเงินถุงเงิน ถุงเงินถุงเงินถุงเงิน
อืม
นี่ครับไปด้วยนะคะ ไปกับแม่ทุกที่นะคะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
บางวันก็หยอกไม่เห็นนะคะแม่จะน้ำกดอยู่ <laughs>
มีดไม่เฮาได้เวลามีดก็
ดูเป็นมืออาชีพมากเลยนะคะกี่น่ากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ขีดอย่างนะ
อืม
สามปีครับ
สามปีแล้วทำไมน้องเด็บจำไม่ได้เนาะตั้งแต่น้องเด็บปสามสี่เลยน้องเด็บจำได้
มันจะมืดแล้ว
โอ้ถุงเงินจะไปกินยาง
มันจะมืดแล้วน้องเด็บไปเอาไฟก่อนเด้อ
แม่ถุงเงินจะกินยาง ห้ามกินยาง ถุงเงินห้ามกินยางเดี๋ยวจะทำกระโปงคว่ำแล้ว ถุงเงิน
สรุปคลิปเนี่ย
ตัวป่วน ตัวป่วนแม่เลยครับสำหรับคลิปนี้ขอคงไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเดฟด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุบุจุบุ